อัดแล้ว สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็พบเข้าสู่รายการ Xsojer GamerRocker นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม สำหรับคนที่แบบ อยากระบายกับคอมกากๆนะครับ ก็เข้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ลิงก์เว็บนี้ไปให้นะครับ แหมกำลังพิมพ์งานต้องไปส่งเจ้านาย ไม่ เซฟไม่ได้เฮ้ยทำไม แม่งต้องระบายความเครียดใจต้องทุบแม่งเลย เอ้ยไอ้บ้าเอ้ย แม่ง กำลังจะเซฟงาน อ่างเอ้ย แล้วคอมผมแม่งก็ค้างครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนนะครับ แป๊บนึงครับโอเคนะครับมาต่อเลยนะ ถอยแม่งเลยกำลังจะเซฟงานเนี่ย ต้องไปส่งหัวหน้าอีกปะโถเอ้ยแม่งซื้อคอมใหม่แม่งเลยโอ้ยยาแม่งเจ็บโอ้โห ทุบแม่งทุบแม่งทุบแม่ง มันยังไม่พอ ทุบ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  แหม CPU ตัวดีปั๊บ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  ปั๊บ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 แม่งทุบแม่งเลย ตบปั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 บฝุ่นเยอะเกินตบแม่งเลย แม่งเอ้ยข้างบนอีกทุบทุบทุบ แม่ง สับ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  ทำอาหารโหดกัน ตอนแรกทุบคอม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับนั้นก็เดี๋ยวผมก็จะให้ลิงก์เกมนะครับผมครับ